เคยเจอปัญหานี้ไหม ความรู้กฎหมายแน่นปึก อ่านหนังสือมาทุกเล่ม ฟังคำบรรยายครบทุกครั้ง แต่พอผลสอบออกมา กลับไม่เป็นอย่างที่คิด ปัญหานี้มันไม่ใช่เรื่องของความรู้ แต่มันคือเรื่องของเทคนิค วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน ว่าจะเปลี่ยนความรู้ที่มีอยู่เต็มหัว ให้กลายเป็นคะแนนสอบแบบปังๆ ได้อย่างไง เนื้อหาทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะ แต่เป็นการสรุปสาระสำคัญมาจากบทบรรณาธิการของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาโดยตรง เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่า เป็นหลักการที่ถูกต้องและเชื่อถือได้แน่นอน โอเค เราจะไล่ไปทีละสเต็ปนะ เริ่มจากดูปัญหาหลักๆ ที่คนส่วนใหญ่เจอ จากนั้นจะให้สูตรเขียนตอบที่เอาไปใช้ได้จริง แล้วไปลุยวิเคราะห์คดีตัวอย่างกันให้เห็นภาพชัดๆ ตามด้วยบทสรุปคำพิพากษา ข้อสังเกตสำคัญทางกฎหมาย และปิดท้ายด้วยเส้นทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ เอาล่ะ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ปัญหาโลกแตกของนักศึกษากฎหมายที่ทำให้หลายคนไปไม่ถึงฝัน ภาพที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือคนที่รู้หลักกฎหมายเป๊ะๆแม่นทุกมาตรา แต่เขียนตอบออกมาแล้วคะแนนไม่มา ถามว่าทำไม ก็เพราะเขียนตอบไม่เป็นระบบไง คือมีข้อเท็จจริงอยู่ตรงหน้า มีข้อกฎหมายอยู่ในหัว แต่ไม่มีสะพานเชื่อมสองอย่างเนี้ยเข้าด้วยกัน พอปรับใช้ไม่เป็นการวินิจฉัยมันก็เลยไม่สมบูรณ์ คะแนนก็เลยหายไปดื้อๆ แล้วทางแก้ล่ะ ไม่ต้องห่วง มันมีสูตรสำเร็จอยู่ นี่คือสูตรที่จะเปลี่ยนความรู้ให้กลายเป็นคะแนน จำสี่ขั้นตอนนี้ให้ดีเลยนะ หนึ่ง. จับประเด็นคำถามให้ออกก่อนเลยว่าโจทย์ต้องการให้เราตอบอะไรกันแน่ สอง. ดึงข้อเท็จจริงในคำถามมาปรับเข้ากับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้ได้ นี่แหละคือสะพานที่พูดถึง สาม. ให้เหตุผลประกอบการวินิจฉัย อธิบายให้ชัดเจนว่าทำไมถึงวินิจฉัยแบบนั้น และ สี่. ขั้นตอนสุดท้าย สรุปฟันธง ตอบให้ตรงประเด็นที่เขาถาม ชัดๆ เคลียร์ๆ ไม่ต้องอ้อมค้อม พูดแต่ทฤษฎีอาจจะยังไม่เห็นภาพ งั้นเรามาลองเอาสูตรนี้ไปใช้กับคดีตัวอย่างจริง ๆ ที่มีความซับซ้อนกันดูเลยดีกว่า คำถามของคดีนี้ก็คือศาลอุทธรณ์เนี่ยจะพิพากษาลงโทษนายดำได้หรือเปล่า แล้วถ้าลงโทษได้จะลงได้มากน้อยแค่ไหน นี่แหละคือโจทย์ที่เราต้องใช้สูตรตะกี้มาหาคำตอบ แต่ก่อนจะไปต่อต้องรู้จัก keyword ที่สำคัญที่สุดในคดีนี้ก่อน ก็คือคำว่า ผู้เสียหายโดยนิตินัย พูดภาษาชาวบ้านง่าย ๆ เลยนะ ก็คือคนที่เป็นเหยื่อจริง ๆ ได้รับความเสียหายจริง ๆ และที่สำคัญคือไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนั้นด้วย สถานะนี้แหละเปรียบเหมือนตั๋วผ่านประตู ที่จะทำให้คนคนหนึ่งมีสิทธิ์ในทางคดีต่อไป มาเริ่มวิเคราะห์ประเด็นแรกกันก่อนเลย โจทก์ร่วมคนแรกคือนางดี ซึ่งเป็นภรรยาของนายแดงที่เสียชีวิต คำถามคือ นางดีมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ในคดีนี้หรือเปล่า คำตอบของประเด็นนี้มันอยู่ที่การกระทำของสามีของนางดีเองเลย เพราะข้อเท็จจริงคือนายแดงสามีเนี่ยก็ขับรถโดยประมาทเหมือนกันนะ พอนายแดงมีส่วนประมาทด้วยปุ๊บเขาเลยไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยทันที และเมื่อตัวสามีไม่มีสถานะเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยแล้ว ภรรยาอย่างนางดีก็เลยไม่มีอำนาจจัดการแทนตามกฎหมายด้วย ผลก็คือนางดีไม่มีสิทธิ์เป็นโจทก์ร่วมมาตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นสรุปฟันธงได้เลยว่านางดีไม่มีอำนาจอุทธรณ์ ต่อกันที่ประเด็นที่ สอง ซึ่งมันซับซ้อนขึ้นมาอีกสเต็ปก็คือเรื่องของนางมา โจทก์ร่วมอีกคนซึ่งเป็นแม่ของนายม่วงดันมาเสียชีวิตไประหว่างที่คดีอยู่ในชั้นอุทธรณ์ คำถามคือ นายลีซึ่งเป็นพ่อของนายม่วงจะเข้ามาดำเนินคดีแทนภรรยาที่ตายไปได้หรือไม่ คำตอบคือ ได้ แต่เดี๋ยวก่อน จุดที่ต้องทำความเข้าใจให้ดีคือ การที่นายลีเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่การรับมรดกสิทธิ์ต่อจากนางมาที่เสียชีวิตไปนะ แต่มันคือการที่นายลีใช้สิทธิ์ของตัวเขาเอง ในฐานะพ่อของผู้เสียหาย ซึ่งเป็นสิทธิ์ที่มีอยู่แล้วตั้งแต่แรกตามกฎหมายอยู่แล้ว เขาก็เลยเข้ามาสวมสิทธิ์ของตัวเองเพื่อดำเนินคดีต่อได้เลย เอาล่ะ พอเราเคลียร์ทั้งสองประเด็นไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาเอาทุกอย่างมาประกอบร่างกัน เพื่อดูว่าบทสรุปของคำพิพากษาในคดีนี้จะเป็นยังไง จากที่เราวิเคราะห์ไปตะกี้นี้ก็จะเห็นว่าในส่วนของนายแดงเนี่ยไม่มีผู้อุทธรณ์ที่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว เพราะนางดีไม่มีอำนาจแต่อุทธรณ์ในส่วนของนายม่วงยังเดินต่อได้ ดังนั้นศาลอุทธรณ์จึงมีอำนาจพิจารณาและพิพากษาลงโทษนายดำได้ เฉพาะในส่วนของความผิดที่กระทำต่อนายม่วงคนเดียวเท่านั้น และผลที่ตามมาก็คือ ขอบเขตของการลงโทษก็จะถูกจำกัดไปด้วยศาลจะลงโทษนายดำได้ก็แค่ในฐานความผิดที่เกี่ยวกับนายม่วง คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสเท่านั้น จะไปลงโทษในส่วนที่ทำให้นายแดงถึงแก่ความตายไม่ได้อีกต่อไป เพราะในส่วนนั้นถือว่าคดีมันจบไปแล้ว ไม่มีใครอุทธรณ์ขึ้นมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และจากประเด็นเรื่องสิทธิ์ของนายลีนี่แหละ มันพาเราไปสู่ข้อสังเกตทางกฎหมายที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งมันโชว์ให้เห็นเลยนะว่า การตีความกฎหมายเนี่ยมันมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ต้องบอกว่ากฎหมายก็เหมือนสิ่งมีชีวิตเลย มันเติบโตได้ สมัยก่อนเนี่ยศาลตีความกฎหมายเรื่องนี้แบบเป๊ะๆ เคร่งครัดมาก คือคนที่เข้ามาแทนได้ต้องเป็นทายาทโดยตรงของผู้เสียหายที่ตายเท่านั้น เรียกว่าประตูปิดตายสำหรับคนอื่นเลย แต่แนวคำสั่งคำร้องใหม่ ได้เปิดประตูบานใหม่แล้วโดยขยายความว่า ให้ผู้มีอำนาจจัดการแทนคนอื่น ที่มีสิทธิ์ของตัวเองอยู่แล้วตั้งแต่แรก สามารถเข้ามารับไม้ต่อได้ เพื่ออะไร ก็เพื่ออุดช่องว่างทางกฎหมาย ไม่ให้กระบวนการยุติธรรมมันต้องหยุดชะงักลงไปไง พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วใช่ไหม การเข้าใจเทคนิคเข้าใจแนวคำพิพากษาแบบนี้แหละ คือหัวใจสำคัญ แล้วทีนี้จะทำยังไงให้เอาความเข้าใจทั้งหมดนี้ ไปใช้ในสนามสอบให้ประสบความสำเร็จได้จริง ๆ
การรู้เทคนิคการเขียนตอบที่เราคุยกันไปตอนแรก มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะ กุญแจสำคัญจริง ๆ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จมี สอง ดอก ดอกแรกคือการฝึกฝน ฝึกเขียนตอบบ่อยๆ ส่วนดอกที่ สอง ที่ขาดไม่ได้เลย คือการอัปเดตตัวเอง ติดตามแนวคำพิพากษาใหม่ๆ อยู่เสมอ เพราะอย่างที่เห็นตะกี้ แนวการวินิจฉัยของศาลมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
และถ้าถามว่าจะไปฝึกฝนไปหาแนวฎีกาใหม่ๆ ที่น่าเชื่อถือ แล้วคัดมาเน้นๆแล้ว จากที่ไหน นี่เลยขอแนะนำเพจฎีกาเก็ง ที่นี่คือคลังความรู้ชั้นดีเลยนะ เพราะเขารวบรวมและวิเคราะห์ฎีกาเด็ดๆ ที่สำคัญกับการสอบเอาไว้ให้หมดแล้ว ใครที่อยากเก่งขึ้นต้องไปติดตาม การเรียนรู้กฎหมายมันไม่มีวันจบสิ้นหรอก พอเราเข้าใจประเด็นนี้อย่างถ่องแท้แล้วคำถามที่ต้องถามตัวเองต่อไปก็คือ แล้วประเด็นข้อกฎหมายสำคัญเรื่องต่อไปที่เราต้องรู้คืออะไร การไม่หยุดตั้งคำถามและค้นหาคำตอบนี่แหละ คือคุณสมบัติของนักกฎหมายที่จะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง